ศูนย์
ทีนี้เรามาดูวิธีการลง appsyc นะคะ ให้เข้าไปในเมนู Cydia ค่ะ หลังจากที่เข้ามาในเมนู Cydia แล้ว โปรแกรมจะถามเราว่า Who are you เราเป็นใครนะคะ ให้เราเลือก User นะคะ กด Done ค่ะ ทีนี้เรามา Add Source ก่อนนะคะ เลือกไปที่ Source ค่ะ Edit นะคะ แล้วก็ Add ค่ะ ตัวซอสที่เราจะ Add นะคะ คือตัว sinful iphone repo dot com นะคะ นี่นะคะ sinful iphone repo dot com ค่ะ Add source ค่ะ ค่ะ กด Add anyway เลยนะคะ โปรแกรมจะทำการอัปเดตอยู่ค่ะ ตัวโปรแกรมกำลังเรียกข้อมูลนะคะ จากนั้นก็กด Return to Cydia ค่ะ กลับเข้าไปในเมนู Cydia อีกรอบหนึ่ง จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น Sinful iPhone Repo นะคะ เข้าไปในตัวนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเลือกตัว appsyc นะคะ ที่ตรงกับเวอร์ชันเครื่อง อย่างตัวนี้เครื่องเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง เราก็ต้องไปเลือกตัว appsyc เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะคะ เข้าไปเลือกเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัว appsyc for iOS ห้า นะคะ เลือกเลยค่ะ จากนั้นก็ install เลยค่ะ จะขึ้นมาเป็นหน้าจอให้เรากด confirm นะคะ เพื่อทำการติดตั้งตัว appsyc ค่ะ confirm เลยค่ะ นี้หน้าโปรแกรมกำลังทำงานอยู่นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ restart Springboard ทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คนะคะ ในตัวโปรแกรมค่ะ ว่าเราได้ทำการลง appsyc สำเร็จหรือไม่นะคะ เข้าไปที่เมนู Cydia เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คือตัว appsyc นะคะ ที่เราลงเอาไว้ค่ะ appsyc for iOS ห้า นะคะ ถ้าเราทำการติดตั้งแล้วนะคะ จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวนะคะ ติ๊กอยู่แปลว่าเราลงเสร็จเรียบร้อยครบสมบูรณ์ค่ะ ทีนี้ก็สามารถลงตัวแอปหรือโปรแกรมแคคได้แล้วค่ะ
อืม อยากจะให้น้องตานะครับ แนะนำเกี่ยวกับซอสตัวนี้นะฮะว่ามีโปรแกรมสำหรับผู้ใช้นะฮะตัวไหนที่พอจะแนะนำให้เพื่อนสมาชิกได้มั่งฮะ
ค่ะ ตัวนี้น้องตามมีโปรแกรมแนะนำอยู่หนึ่งตัวนะคะ เป็นโปรแกรม WinterBoard ค่ะ อยู่ใน Cydia นะคะ โปรแกรม WinterBoard เป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับลงธีมนะคะ ให้กับเครื่อง iPhone ของเราค่ะ หรือสามารถลงให้กับลูกค้าได้ค่ะ เข้าไปในเมนู Cydia นะคะ ทีนี้วิธีการที่ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะลงตัว WinterBoard นะคะ ให้กดไปที่ Search ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปพิมพ์ WinterBoard นะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ใหม่เลยนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ
ตัวโปรแกรม WinterBoard นี้เป็นโปรแกรมสร้างธีมให้กับเครื่อง iPhone ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะขึ้นมาแล้วนะคะ เป็น WinterBoard ค่ะ เลือกอันบนสุดเลยนะคะ WinterBoard หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ โปรแกรมจะเป็นตัวสีฟ้าค่ะ จากนั้นก็ install ได้เลยค่ะ กด confirm นะคะ ยืนยันเลยค่ะ ติดตั้งไม่นานนะคะ ตัวโปรแกรมนี้สามารถลงให้ลูกค้าได้เลยค่ะ จากนั้นเครื่องจะรีบูตหนึ่งครั้งนะคะ กด Reboot Device ค่ะ จากนั้นเครื่องก็จะเปิดมานะคะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการลง WinterBoard แล้วค่ะ มาเช็คดูในตัวเครื่องนะคะ จะมีเมนู WinterBoard เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นตัวสีฟ้าๆนะคะ ค่ะ นั้นขอแนะนำโปรแกรม WinterBoard นิดหนึ่งนะคะ ตัว WinterBoard ค่ะ จะมีเมนูธีมที่อยู่ในโปรแกรมมาแล้วนะคะ เป็นธีม standard ทั่วไปนะคะ สามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากได้ธีมที่เป็นธีมการ์ตูนสวยๆนะคะ น้องตาก็มีวิธีแนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ให้เข้ามาหาใน Cydia ได้เลยค่ะ อย่างถ้าลูกค้าอยากได้ธีมคิตตี้ใช่ไหมคะ เราก็เข้าไป search เลยค่ะ search ใน Cydia นะคะ พิมพ์ลองพิมพ์ดูนะคะ คิตตี้ธีมก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ค่ะ แล้วก็ลองติดตั้งดูค่ะ confirm นะคะ
ถ้าเราชอบธีมอะไรนี่เราสามารถจะ search หาที่ตำแหน่งนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปกติใน Cydia ก็จะมีเป็นธีมให้เราเลือกโหลดได้อยู่แล้วค่ะ หลังจากที่เราทำการโหลดตัวโปรแกรมเข้าไปนะคะ ตัวธีมพวกนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในโปรแกรม WinterBoard โดยอัตโนมัติเลยค่ะ สามารถเข้าไปเลือกใช้งานได้ใน WinterBoard เลย เดี๋ยวเราจะลองหาการ์ตูนตัวใหม่ๆ
อืม
ลองดูนะคะ จะได้เข้าไปดูทีเดียวเลย พอแฟงนะคะ พอแฟงทีม พอแฟงทีมนะคะ ก็ install เดี๋ยวใหม่นะคะ แป๊บหนึ่ง ไป install ซ้ำได้เลยค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ
ตัวธีมที่เราโหลดมานี่จะถูกติดตั้งอยู่ในส่วนของ Win โปรแกรม WinterBoard ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำในขั้นตอนต่อไปนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เราก็ติดตั้งตัว Paul Frank Theme เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เข้ามาเลือกใน เอ่อ มาเปิดในตัวโปรแกรม WinterBoard อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ในหัวข้อข้างบนนะคะ จะให้เราเลือกธีมได้เลย เห็นไหมคะว่าจะมีธีมเพิ่มขึ้นมาอีกสองธีมที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็น Kitty กับ
อืมครับผม
Paul Frank นะคะ
ครับ
เอ่อ อันนี้มาสาธิตดูนะคะ เป็น Paul Frank ก็ได้ค่ะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ จะมีตัวขีดสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหน้า คือตัวนี้เราจะเรียกใช้งานตัว Paul Frank นะคะ แล้วก็กดไปที่ WinterBoard แล้วก็มาที่ Respring นะคะ ตัวนี้ก็คือเครื่องกำลังทำการติดตั้งธีมให้ค่ะ
อืม
รอสักพักหนึ่งค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้ทีมก็จะมาเป็นพอแฟงแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการขั้นตอนง่ายๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ น้องตาก็ขอจบการสาธิตนะคะ เพียงแค่นี้แต่ว่าสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบคุณ Lab สาม จี Team K-Box Team อาจารย์เจ และ O-Map Store นะคะ ที่คอยผลักดันแล้วก็สนับสนุนน้องตาในทุกเรื่องค่ะ สิ่งอื่นสิ่งใดในคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ โอกาสหน้าจะหาข้อมูลดีๆมานำเสนออีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
I like it, like it. I like it, like it. I like it, like it. I, I like it, like it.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 